ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศลงปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดสระแก้วครับ นายปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและคณะลงพื้นที่ปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเพื่อรับฟังรายงานสถานการณ์การค้าชายแดนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากภาคเอกชนจากนั้นได้ลงพื้นที่ไปสำรวจจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกและสถานีรถไฟพรมแดนบ้านคลองลึกสำรวจพื้นที่ตลาดโรงเกลือพบปะผู้ประกอบการรายย่อยต่างๆจากนั้นคณะของท่านรองนายกรัฐมนตรีเดินทางไปยังสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาบ้านหนองเอี่ยนสตึงบทเยี่ยมชมพื้นที่ปฏิบัติงานชั่วคราวเยี่ยมชมความก้าวหน้าการก่อสร้างอาคาร CIO จุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนและสุดท้ายก็เดินทางไปเยี่ยมชมด่านศุลกากรอรัญญประเทศรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับการเก็บกู้ระเบิดที่ด่านศุลกากรอรัญญประเทศบ้านป่าไร่อำเภออรัญญประเทศ ทั้งนี้จังหวัดสระแก้วมีมูลค่าการค้าชายแดนในปี 2566 มูลค่ารวมกว่า 100,000 ล้านบาทเป็นการส่งออกประมาณ 79,000 ล้านบาทโดยจังหวัดสระแก้วได้เสนอปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะเรื่องการจัดตั้งสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวที่อำเภออรัญญประเทศผลักดันให้มีการขนส่งทั้งคนและสินค้าทางรถไฟ ซึ่งได้มีการลงนาม MOU ระหว่างการรถไฟของทั้งสองประเทศไปแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 จนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีการเดินรถระหว่างประเทศผลักดันให้มีการใช้ประโยชน์อาคารด่านศุลกากรป่าไร่อำเภออรัญญประเทศซึ่งกรมศุลกากรได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จแต่ปัจจุบันก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ส่วนการเสนอขอเปิดจุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนสตึงบทขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายนนี้หากแล้วเสร็จทางจังหวัดก็จะได้ขอเปิดเป็นจุดผ่านแดนถาวรต่อไป อย่างไรก็ตามครับในขณะนี้ มีการเปิดใช้สะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาหนองเอี่ยนสตึงบทสำหรับนำเข้าส่งออกสินค้าเป็นการชั่วคราวไปก่อนครับภายหลังจากท่านรองนายกรัฐมนตรีรับฟังรายงานสถานการณ์ข้อมูลของจังหวัดทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็จะได้นำไปเสนอให้คณะรัฐมนตรีทางรัฐบาลได้รับทราบเพื่อผลักดันให้เป็นรูปธรรมต่อไปครับ